สวัสดีครับผม มื้อนี้ครับผมได้คุยกับพระอาจารย์สิบพรรษา ที่ว่าเพิ่นเคยมีประสบการณ์เกี่ยวกับ สิ่งที่น่าเหลือเชื่อกับตัวเองมา หลายรอบแล้ว เราก็บอกว่าเราเนี่ยเจอกับตัวเองแหละ จนได้ออกปากเลยว่า ต้องขอขมาครับต้องขอมาเป็นเป็นอาทิตย์เลย ถึงหาย นั่นก็คือ เราบ่ได้ดูถูกเราบ่ได้หยังดอกแค่เราอยากเห็นปาฏิหาริย์ในซื่อนะขาเราบาดครับเท้าเท้าบาดที่ว่าโดนโดนแก้วบาดเนี่ย เลือดไหลซิบๆเลยนั่นแหละครับที่ไปที่มาของพระอาจารย์สิบพรรษา เราบวชมาในสิบพรรษาแล้วปัจจุบันนี้คือพระอาจารย์เรา สี่สิบ สี่สิบปีแล้ว ล่าสุดนะครับงวดที่ผ่านมาเนี่ย น้องสาวพระอาจารย์ถูกเลข หกแปดเจ็ด หกแปดเจ็ด แล้วก็ล่าสุดเนี่ย พระอาจารย์มันฝันว่าน้องสาวถูกลอตเตอรี่สามสิบล้าน นี่คือความฝันนะแต่ว่าหกแปดเจ็ดนี่คือเพิ่นฝัน แล้วก็เพิ่นได้เล่าให้น้องสาวฟังน้องสาวก็ถูกหกแปดเจ็ดจริงๆแต่ว่าล่าสุดเนี่ย งวดใหม่เลยนี่สิบหกเมษายนหกแปดเนี่ยพระอาจารย์ฝันว่าน้องสาวถูกลอตเตอรี่สามสิบล้าน ตัวเลขนี่คือเราจำได้ เป๊ะเลยสามตัวตรงๆเลขท้ายแหละ แต่ว่าสามตัวหน้านี่คือบ่ฮู้ฮู้แต่ว่าน้องสาวเนี่ยถูกสามสิบล้านลงท้ายด้วยเลขจุดๆๆความฝันของเรานี่ครับเราบอกว่าเราฝันตั้งแต่หลังจากที่เลขออกว่าฝันเลย ฝันเสร็จ ปั๊บเราก็ทักไปบอกน้องสาวว่า โยมพีฝันเด้อฝันว่าเจ้าน่ะถูกลอตเตอรี่สามสิบล้าน เหตุการณ์ในความฝันนี่คือเกิดขึ้นอยู่ที่ตลาด พระอาจารย์เล่ากับมาหาน้องสาวอยู่ในตลาดอันนี้คือความฝันนะ เรามาหาน้องสาวอยู่ที่ตลาด แล้ว น้องสาวเนี่ยตะโกนโวกเวกโวยวายจนแบบเหมือนกับ เป็นบ้าเหมือนกับชักเลยพระอาจารย์เล่านึกว่าแต่เป็นหยัง เราหูว่าเป็นเสียงน้องสาวเราทกจีวรขึ้นสบงขึ้นเราแลนเลยแลนแลนไปเพื่อที่จะไปดูว่าน้องสาวเป็นอะไร อยู่ในแผงขายผักของเราครับอยู่ที่ปทุมมาแหละ แลนไป พอแลนไปเนี่ยน้องสาวแบบ ฮ้องไห้ฮ้องไห้โวยวายเลยก็คือการดีใจ แล้วตะโกนหลั่นเลยว่าเจ้าของถูกลอตเตอรี่สามสิบล้าน ซึ่งพระอาจารย์เนี่ยพี่ชาย ก็บ่อยากเชื่อเนาะ บ่อยากเชื่อ เราก็มีสติสินะเป็นพระบวชมาเป็นสิบพรรษานี่คือเรามีสติเหตุผลที่ว่าเราวิ่งมาน่ะก็คือไม่ใช่ไม่มีสติคือมีสติแค่เป็นห่วงว่าน้องจะเป็นอะไรเราก็เลยแบบถือวิสาสะวิ่งวิ่งเพื่อที่จะไปดู แล้วก็น้องสาวก็ตะโกนว่าเจ้าของถูกเลข 30 ล้าน 30 ล้าน แล้วก็ดีใจแฮงๆดีใจอย่างคักเลย แต่ก็พระอาจารย์ก็ไม่ได้ดีใจเท่าไหร่ เพราะว่าอย่างน้อยก็หายห่วงตรงที่ว่าน้องสาวไม่ได้เป็นอะไร คนหนีมุ่งเต็มเลยอยู่ในแผงที่ว่าเพิ่นขายของอ่ะ เขาก็ดีใจนำเขาก็ดีใจนำบัดพ่อดีใจแล้วน้องสาวก็เอาลอตเตอรี่เนี่ยมาให้กับหลวงพี่หลวงพี่ไอ้นี่แหละเบิ่งว่าเนี่ยเลขนี่แหละข่อยถูก 30 ล้าน ในความฝันนี่คือหลวงพี่เนี่ยได้จับลอตเตอรี่นะครับ ได้จับลอตเตอรี่ด้วย แล้วก็เห็นค่ามือได้จับ เห็นค่าตาได้จับค่ามือเลยแหละว่าเลขที่ว่าน้องสาวถูก 30 ล้านน่ะงวดวันที่ สิบหก เมษายน หกแปด เลขที่พระอาจารย์เห็นคือเลขท้าย สาม ตัว สองห้าเก้า สองห้าเก้า นี่คือพระอาจารย์เห็น เรากับแนมลอตเตอรี่โอ้สองห้าเก้า สองห้าเก้า เม็ดเดียวหางเดียวเลยนะครับ เราก็เห็นอ่ะสองห้าเก้า สองห้าเก้านี่แหละในความฝัน ฝันแค่นี้ครับ ฝันแค่นี้เลขสองห้าเก้า แล้ว พระอาจารย์เราเป็นคนที่ว่า เป็นคนที่ว่าบ่มักซื้อเลขเด้ แต่ว่าเรามักตีความฝัน แล้วก็มักเล่าความฝันให้น้องสาว น้องสาวก็เป็นคนที่ว่าค้าขายอยู่แล้ว ขายของอยู่แล้ว เป็นคนที่ว่าชอบเสี่ยงโชคอยู่แล้ว แล้วก็น้องสาวกับพระอาจารย์เนี่ยก็ชอบตีเลข สองห้าเก้า ก็จริง แต่ว่าพระอาจารย์เป็นคนจับนะครับ พระอาจารย์เป็นคนจับ เราก็เลยคิดว่าจะเป็นแปดห้าเก้าบ่ จะเป็นแปดห้าเก้าหรือเปล่า เพราะว่าโยมพีเป็นพระ แล้วก็น้องสาวอ่ะคนหนึ่งเนี่ยเพิ่นดีใจเนาะ เพิ่นเพิ่นเพิ่นชู้ขึ้น แล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือถูกรางวัลที่หนึ่ง ถูกรางวัลที่หนึ่งหรืออาจจะเป็นหนึ่งห้าเก้าหรือเปล่า อันนี้คือเลขเดียวหางเดียวก็คือสองห้าเก้า แต่ว่าพระอาจารย์ตีเพิ่มเติมก็คือเป็นแปดห้าเก้ากับหนึ่งห้าเก้า หรือจะเป็นเจ็ดห้าเก้าบ่ พอเพิ่นจับเนาะ จับเนี่ยจับก็เจ็ดเนาะ หนึ่งห้าเก้าก็เจ็ดห้าเก้าก็ตัวเดียวกัน แต่หลักๆก็คือพระอาจารย์ฝัน แล้วก็เห็นเลขแล้วก็จับเลขก็คือสองห้าเก้า ดีใจดีใจกับโยมน้องนำที่ว่าถูก 30 ล้านนะครับ งวดที่ผ่านมาเมื่อกี้ก็ถูก อ่า หกแปดเจ็ด งวดเนี่ยไม่ว่าจะเป็นเลขหางใดหางหนึ่งก็ขอให้มันออกตรงๆครับก็ขอให้มันออกแบบตรงเป๊ะเลยก็ได้นะแบบบ่ต้องกลับแบบพ่อให้ทุกคนแบบว่าเออสดชื่นแบบพอมีแห้งนี่นะให้พอมีความหวังพ่อพ่อให้ต่อทุนบ้างถามว่าเลขงามบ่ผมว่ามันเลขสวยนะมันเลขสวยครับ ผมเคยบอกเลขต้องงวดของผมก็คือห้าเก้าสามแล้วก็งวดนั้นมันออกห้าเก้าสามนะครับ ตรงๆตรงเป๊ะเลย งวดนี้แต่หากว่ามันมันบ่สวยสองห้าเก้าไม่สวย มันอาจจะเป็นห้าเก้าสองก็ได้นะครับบ่แน่คือกัน แต่ว่าตัวเดียวเม็ดเดียวหางเดียวนะคือที่ว่าผมเห็นในลอตเตอรี่ 30 ล้านคือลงท้ายด้วยสองห้าเก้า สองห้าเก้าหรืออาจจะเป็นสองเก้าห้าหรือสอง หรือเก้าห้าสองก็แล้วแต่นะครับเนาะแล้วแต่ว่าเขาจะมักก็ลองพิจารณาเบิ่งก็ได้แต่ว่าพระอาจารย์นี่คือเราเป็นคนที่ฝันแม่นนะครับเป็นคนที่ฝันแม่นพอสมควร แล้วก็เราก็มักบางเทื่อเลขที่เราฝันได้เนี่ยมันอาจจะไม่ออกมันอาจจะไปออกตรงที่ว่าเลขเราตีนั่นแหละครับ นี่แหละเพิ่นก็เลยซอยกันตีกับน้องสาว หลายคนที่ว่าฟังฟังตัวนี้อยู่ครับก็ลองพิจารณาเบิ่งว่า เลขเนี่ยมันมีโอกาสมาไหมเราก็ลองจดไว้เพื่อเปรียบเทียบไว้เป็นแนวทางไว้เป็นทางเลือกก็ได้ไปซื้อลอตเตอรี่ดูครับนะครับลองเบิ่งก็ได้ แต่ว่าไอ้ของมงคลที่ว่าเราก็เซาไปให้น้องสาวเลยหลายรอบงวดเนี่ยน้องสาวถูกสามตัวตรงๆเลยแล้วก็ ยิ่งผมบอกว่าผมจะขอยุติในการบูชาถึงแค่สิ้นเดือนเท่านี้เท่านั้นนะครับ แล้วก็สั่งมาอีกรอบนึง ผมก็บางทีผมกับบ่ฮู้นะครับว่าแต่ละคนสั่งไปหลายๆจะเอาไปให้ใครหรือจะไปให้ไผมอบให้ไผผมก็ไม่รู้เช่นเดียวกันแต่ว่ามื้อนี้น้องสาวหลวงพี่เนี่ยก็เซา ตุ่มไปหลายพอสมควร แล้วก็บางคนก็ว่าหลายคนที่ว่าทักมาบอกให้ฟังก็คือหนึ่ง สวย สอง พกพาง่ายสามแบบมันเหมือนกับเป็นเครื่อง ประดับมันก็เลยสวยหลายคนครับช่วงนี้ช่วงนี้ช่วงแรกๆช่วงปีก่อนน่ะที่คนเซาไปเนี่ยคือเขาจะเอาไปใส่เป็นกรอบทองเนาะทองแท้เนี่ยช่วงเดือนเนี่ยช่วงนี้เลยบางคนเอาไปใส่กรอบทองยากเพราะว่าราคาทองพุ่งปี๊ดเลยครับสูงมาก ก็แล้วแต่ครับให้เฮาได้โชคก่อนง่ายๆก่อนครับเฮาค่อยไป ไปเฮ็ดให้เรางามๆก็ได้นะครับเนาะแล้วแต่เรา หลายๆคนที่ว่ายังสนใจหรือยังอยากสอบถามอยู่ครับทักมาสอบถามได้ครับเกี่ยวกับตุ้มเกี่ยวกับเหรียญมหามงคลนะครับ บางสิ่งบางอย่างครับเราไม่สามารถพูดเป็นคำพูดได้เราต้องเจอด้วยตัวเองเหมือนกับพระอาจารย์ครับที่เราบวชมาเป็นสิบพรรษาเราเจอกับตัวจนเราเสื่อจนหอดซุมื้อนี้เห็นบ่ครับเราก็เลยเล่าให้น้องสาวฟังน้องสาวก็มีโศกไปเรื่อยๆครับ ประมาณนั้นก็กราบอนุโมทนาสาธุกับพระอาจารย์ครับแล้วก็ขอให้ทุกคนครับโชคดีมันครับสิบหก เมษายนหกแปด